จะเป็นยังไงถ้านักเตะซูเปอร์สตาร์กลายเป็นการ์ตูนอนิเมะก็จากคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมอยากเห็นนักเตะเป็นอนิเมะโอเค วันนี้พี่จัดให้เพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้ แล้ววันนี้ผมเตรียมนักเตะมา 10 คนนะครับผมแต่ผมจะมีเกมให้เล่นผมจะให้เวลาแค่ 3 วิลองทายดูว่าจะทายถูกหรือเปล่าโอเคไหมโอเค มาเริ่มที่คนแรกนะครับผมอ่าน1 2 3 ตอบใครใครใครเนย์มาร์จากบราซิลนะครับผมอย่าบอกนะว่าผิดตั้งแต่ข้อแรกอะตีเลยนะเออเอาใจใจนะเออคือตอบได้แค่ไหนก็แค่นั้นโอเคปะสนุกสนุกเอ้ามาคนต่อไปมันมีอยู่ไม่กี่คนละอ้าวหนึ่งสองสามตอบบังโม อย่าบอกนะแฟนลิเวอร์ผิดผมตีเลยนะเนี่ยเออเอาไปคนต่อไปเอาคนนี้ character ชัดเจนมากเอาหนึ่งสองสามตอบและคำตอบก็คือแฮร์รี่เคนเอ้ยแฮร์รี่เคนเออใครถูกบ้างถูกใช่ไหมเอามาที่คนต่อไปตอบให้ได้นะหนึ่งสองสามตอบตอบมาจ้ะฮาแลนด์จากแมนซิตี้ใครตอบถูกใครตอบถูกกี่ข้อแล้วกี่ข้อแล้วจำไว้นะเอามาที่คนต่อไปผมไม่เปิดเบอร์นะเปิดเบอร์รู้เลยอ่ะสไตล์เนี่ยคล้ายๆโอเคตอบถูกเปล่าลิโอเนลเมสซี่ผมว่าหลายคนคงรู้นะมีตาโลโก้แบบนี้นะเออโอเคนะถูกใช่ไหมอ้าวอันนี้ยากหน่อยอ่ะลองทายดู1ให้4วิเลย2 3 4ตอบมาอย่าบอกนะว่าถูกคุณจะเก่งเกินไปแล้วเอ็มบัปเป้ประธานเป้นั่นเองครับผมโอเคไปต่ออ้าวอ้าวยิ่งยากผมบอกเลยผมให้5วิเลย1 2 3 4 5อ้าวตอบมานะตอบมานะใคร และแฟนดิบาร่าก็ขอเข้ามาเยอะตอบผิดนะตีนะดิบาร่านะครับผมคนต่อไปอันนี้เปิดโลโก้สโมสรได้เลยเออเนี่ยเป็นไงอ่ะลองตอบดู1 2 3นะตอบถูกนะคำตอบก็คือซีดานนะครับผมตอนอยู่เรอัลมาดริดนะครับผมนี่ใครตอบถูกนี่เก่งมากนะเนี่ยเหลืออีก2คนนะครับผมอ่ะลองทายคนนี้ก่อนมา1 2 3ใครตอบถูกบ้างซู พี่โดนะครับผมใครตอบถูกพิมพ์มาบอกได้นะและตัวสุดท้ายตัวที่10ผมบอกเลยว่ายากมากๆผมให้เวลาเลย5วิ1 2 3 4 5แน่นี่ดูมา10ตัวแล้วอย่าลืมสิกดติดตามกดใจเพิ่มนะครับกดแล้วก็แชร์หน่อยนะครับผมแชร์ไปก่อนและส่วนใครแชร์แล้วขอบคุณมากนะครับไปดูเฉลยกันตัวสุดท้ายคือใครไปดูแฮร์รี่แม็กควายเฮ้ยแฮร์รี่แม็กควายใครตอบถูกนี่โคตรเก่งเลยนะอ้าวใน10ตัวนี้ถูกกี่ตัวพิมพ์มาบอกด้วยนะครับผมพิมพ์มาอยากรู้ว่าเก่งแค่ไหนและถ้าอยากเห็นนักเตะคนไหนเป็นอนิเมะเพิ่มเติมยังไงพิมพ์มาบอกได้เหมือนกันนะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไร พิมพ์มา
ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ